สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับผมวันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เราจะพามาดูบ้านสวนโซลาร์เซลล์นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็ไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆแล้วนะครับประมาณ3 โมงกว่าๆละบ่าย3กว่าๆวันนี้แดดแทบไม่มีเลยนะครับดู เฮ้ยฝนตกใส่หัวโมเมะนู่นๆพระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นน่ะ พอพูดปุ๊บฝนตกใส่หัว2 เม็ดเลย ดังเปี้ยเปี้ย อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้เราจะทำประตูรั้ว ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับผม เฮ้ยมีไฟฟ้าตรงนี้มีแต่บ้านผมอะไม่มี เราไม่ใช้ไฟฟ้าครับเราใช้โซล่าเซลล์ แล้วดูนะครับงานเชื่อมถามว่าเชื่อมได้ไหม นี่นะครับนี่ช่างเชื่อม นั่นแปดแปดแปด นี่นะครับ นี่เชื่อมให้ดูเลยครับลากยาวด้วย นั่น โอ้ยสบายบือสะดือโบ เห็นไหมครับลากยาวด้วยอันนี้นะครับนี่รางที่เชื่อมไว้อยู่แล้ว ตู้เชื่อมไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ด้วยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์เหรออ๋อตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์
70 200
ปืดปืดลากยาวไปเลย
70 200
นี่ขนาดแดดไม่มีนะยังเชื่อมได้ แปดแปดแปดเสียงเชื่อมดัง <laughs> ลากยาวไปครับ นี่เราทำรางประตูกันนะครับผม โอ้สุดยอด นี่พลังงานแสงอาทิตย์เลยนะไม่ใช้ไฟฟ้า ใช้พลังงานจากแดดโดยตรงนะครับผม
ถ่ายดูมัน
ฮะ
ถ่ายดู
<laughs> เสาไฟมีแต่เสาสายไม่มี
ถ่ายดูถ่าย
ดูนะครับ ไม่มีสายเข้าเลยนะครับ จะมีสายได้ไงยาวไป <laughs> ยาวไปนู่นยาวไปบ้านอื่นนะครับบ้านนี้ไม่มี เอาพลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับทั้งไฟเบอร์นะครับผม เราพาไปดูตู้เชื่อมก่อนนะครับ200เหรอ
70 200
นี่ฉลากมองไม่เห็นละ <laughs> โอ้แน่นอน นี่ทั้งไฟเบอร์นะครับ ก่อสร้างบ้านด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูอินเวอร์เตอร์กันข้างใน เมื่อกี้ผมไม่ได้ปิดแอร์ไว้นะ ขนาดเปิดแอร์ 12,000 BTU ไว้ ยังเชื่อมได้ต่อ <laughs> โอ้โหแน่นอนจริง เอาเดี๋ยวพาไปผมเพิ่งไปปิดแอร์เมื่อกี้เพราะว่าเห็นแดดมันไม่มีละ เดี๋ยวกลางคืนไฟไม่พอใช้ไงก็เลยปิดไว้ใช้โซลาร์เซลล์ต้องรู้จักการใช้นะครับว่า แดดมีหรือไม่มีนะครับไปใช้แบบบุฟเฟ่ก็คือคุณต้องมีแบตเตอรี่ไว้สำรองช่วงของกลางคืนนะครับผม พามาดูด้านในกันนี่คันเอาแอร์ผมยังไม่ได้ลงเลยนี่ เอาลงก่อนนะแป๊ด เมื่อกี้ผมไม่ได้มาไงเพราะว่าช่างเขามาทำเชื่อมไว้แต่ผมเปิดแอร์ทิ้งไว้ไงเพราะว่า ไฟมันเหลือก็เปิดทิ้งไว้เลย มาดูตอนนี้นะครับแดดไม่มีละ ลงมาแค่525วัตต์ แบตเตอรี่อยู่ที่ 55% นะครับผม เดี๋ยวให้ช่างเชื่อมทีหนึ่งแล้วผมจะดูนะว่าไอ้ตรงนี้มันขึ้นกี่แอมป์เดี๋ยวแป๊บนึง พี่ลาบแต้มอีกทีได้ไหมเดี๋ยวจะดูที่วันกินไฟกี่วัตต์ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันครับเดี๋ยวให้ช่างเขาแต้มให้ดู ว่ากินเท่าไหร่ จะได้เป็นข้อมูลนะครับ เอานะดูที่ชิโนทัมเมอร์นะไอตัววัดกำลังวัตต์ผมไม่ได้เอามาติด นั่น12 15แอมป์เมื่อกี้ เห็นไหมครับ18นี่18แอมป์นะครับ โอ้แน่นอน อินเวอร์เตอร์ขนาด 5,500 วัตต์นะครับผม ผ่านนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าจอมันมีบอกไหม เลิกเชื่อมละแต้มให้ดูเฉยๆนะครับผม ก็เมื่อกี้18แอมป์นะครับผม ผ่านนะครับผมการเชื่อม สบายเบือสะดือโบ นี่ไม่ต้องถามหาแดดแดดไม่มีนะครับ หายไปหมดแล้ว เมื่อกี้ผมมาช้าไปหน่อย <laughs> เพราะว่าเขามาติดจนเชื่อมไปจะเสร็จแล้วว่าเปิดแอร์ 12,000 BTU ทิ้งไว้ด้วยนะ เพราะว่าไฟมันเหลือผมก็เลยเปิดทิ้ง มาเมื่อกี้ก็เลยมาปิดเพราะว่าแดดไม่มีแล้วแดดมันจะหมดละ มาดู ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังเหมือนเดิมในนี้ก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่า ช่วงนี้ช่างไม่ค่อยว่างนะครับผม ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ห้องน้ำ ไฟเปิดกระจุยกระจายนะครับ อ่ะปิดไม่ได้ใช้ก็ปิดครับแดดไม่มีต้องรู้จักการใช้ด้วยนะครับโซล่าเซลล์เนี่ย แต่ก็ยังพอได้ไฟอย่างเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับ500กว่าวัตต์ ยังพอได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยว คลิปหน้าผมพาไปดูว่าการอัปเดตการสร้างบ้านไปถึงไหนแล้วนะครับก็ยังไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกว่าทำกันเองนะครับอันนี้พี่เขยนำมาเชื่อมให้ พี่เขยเป็นช่างกลึงช่างเชื่อมงานกลึงอะไรอยู่พิษณุโลกนะครับสามารถมาติดต่อในการทำดงทำดัม10 ลง10 ล้อได้หมดนะครับเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดำเนินการในการที่ทำประตูก่อนนะครับผม อันนี้มาทำคนเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวพอเสร็จยังไงเดี๋ยวผมจะ มาอัพคลิปให้ชมนะครับผมวันนี้ก็ไปดำเนินเรื่องของการทำประตูรั้วก่อนนะครับ ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆนะครับที่ใช้งานได้จริงแบบบ้าๆบวมแบบผมนี่แหละนี่แผงผมอยู่บนหลังคานี่ก็สามารถปรึกษาได้นะครับที่เบอร์โทร 0956267259 นะครับ 0956267259 ID ไลน์ก็เป็น N เล็กนะครับ non2659 ดูนะครับไม่มีสายไฟเข้าสักนิดเลยนะครับนี่บริเวณไม่มีสายไฟเลยนะครับ โอเคไปก่อนนะครับยอยักษ์คือใหญ่สวัสดีครับ